แมนยูปลดเทนฮากเร่งคุยอโมริมมาคุมทีมแทน คาร่าชี้จุดที่เทรนต์ส่อจะไปมาดริดเรื่องบัลลงดอร์สรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมกับผมโคตรแอ็คครับ สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะ อาจจะมีเรื่องราวของทีมอื่นเข้ามาผสมด้วยนะเพราะว่าข่าวของลิเวอร์พูลวันนี้ไม่ค่อยร้อนแรงเท่าไหร่ไม่แล้วก็ไม่ค่อยเยอะด้วยแต่ข่าวของแมนยูไนเต็ดอันนี้โคตรของโคตรร้อนแรงรวมไปถึงเรื่องราวของบัลลงดอร์เดี๋ยววันนี้จะมาพูดคุยให้ฟังกันแบบละเอียดจัดเต็มใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็มาพูดคุยมาฟังผมเล่าข่าวแล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้เลยนะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินนะครับใครต้องการปูพื้นบ้านใหม่ เอส พี ซี Smart Mat ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับซึ่งช่วงนี้นะครับมีงานบ้านและสวนแฟร์ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ Living Festival นะครับที่ Impact Challenger เมืองทองธานี Challenger สอง นะครับก็ตรงโซนวัสดุก่อสร้างนะก็เสาต้นที่ ยี่สิบแปด แอล สิบหกถึงยี่สิบ นะครับไปดูได้ครับที่ผมพูดทุกวันนะฮะว่าสวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินสวยแค่ไหนแข็งแรงแค่ไหนนะครับมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลองไปสอบถามไปดูข้อมูลเพิ่มเติมที่งานในงานออกบูธแบบนี้ได้เลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ เริ่มต้นเอากันที่เรื่องราวของเทนฮากก่อนแล้วกันนะครับเมื่อสุดสัปดาห์ก็แพ้มาหมาดๆนะครับแล้วก็ไม่รอดครับชะตากรรมของเอริกเทนฮากชนะ สี่ จาก สิบสี่ เกมในซีซั่นนี้แล้วก็ แปด เกมหลังสุดครับ แปด เกมหลังสุดชนะได้นัดเดียวก็ต้องสังเวยครับด้วย ตำแหน่งนะไม่ว่าจะด้วยความกดดันหรืออะไรก็ตามแมนยูรอไม่ได้ครับปลดออกจากตำแหน่งอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะนอกจากนี้แมนยูไนเต็ดในเว็บไซต์ทางการเนี่ยก็คอนเฟิร์มแล้วว่า ให้ทางรุสฟานนิสเซอร์ลอยนะครับ ผู้ช่วยหนึ่งในสตาฟโค้ชของเทนฮากนี่แหละคุมทีมแทนไปก่อนชั่วคราวรวมไปถึงสตาฟปัจจุบันยังอยู่กันก่อน จนกว่าจะเจอ โค้ชคนใหม่หรือหัวหน้าโค้ชคนใหม่สมมุติแต่งตั้งใครเข้ามาคนนึงอ่าค่อยแบบว่ามาคุยกันว่าเอ้ยฟานนิสเตอร์ลอยจะยังอยู่หรือเปล่าหรือจะไปหรือจะแยกทางหรือยังไงตอนนี้แค่คุมชั่วคราวไปก่อนอ่ะง่ายๆแบบนี้ หนึ่งในภาพที่หลายๆคน อันนี้พูดถึงแฟนแมนยูนะแล้วก็ไม่รู้ถึงแฟนทีมอื่นด้วยหรือไม่นะแต่ว่ามันเป็นภาพที่ แหมอาจจะมีแฟนทีมอื่นอาจจะล้อบ้างแฟนแมนยูอาจจะรู้สึก ส่วนแฟนแมนยูก็อาจจะรู้สึกว่าเมื่อไหร่จะไปสักทีแต่ถึงวันที่ไปแล้วนะ ภาพสุดท้ายครับอย่างรวดเร็วเลยอยู่ที่สนามบินกำลังจะนั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว คงกลับบ้านแหละฮะ ภาพที่กอดกับพนักงาน หรือว่าสตาฟสนามบินนะฮะ โอ้โหก็คอมเมนต์ในโลกออนไลน์ทั้งฝรั่งและทั้งในประเทศต่างๆก็แบบอวยพรขอให้เทนฮากโชคดีนะฮะ เออไปแล้วนะครับเทนฮากเห็นกันอยู่หลักๆแบบ ไปซะแล้วนะครับหลายๆคนที่เซฟก็วันนี้ก็เซฟไม่อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ พอผ่านจากการปลดมาผ่านไปสัก หกเจ็ด ชั่วโมง ทีนี้ตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามเราเริ่มมีข้อมูลแล้วครับว่าแมนยูเล็งใครไว้บ้างและใครเป็นเต็งหรือว่าใครที่แบบมีแนวโน้มที่สุด ปรากฏว่าเป็นชื่อของรูเบนอาโมริมครับที่เคยเป็นข่าวกับเราด้วยเมื่อช่วงซัมเมอร์แต่เราไม่ได้เลือกเป็นหนึ่งในทางเลือกเฉยๆแต่ว่าเราเลือกอาร์เนอร์สล็อตเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งอันนี้พูดถึงของเรานะแต่ว่าของแมนยูเนี่ยเขาก็เหมือนจะล็อกแล้วครับว่าจะเอาคนนี้นะ โดยแหล่งข่าวได้หลายแหล่งข่าวทั้งเดวิดออนสตีนนะครับอดัมคาร์สตันโรมาโนแล้วก็อีกหลายๆเจ้าเลยที่เป็นสื่อดังๆอ่าพูดง่ายรายงานไปทางเดียวกันว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดนะครับเข้าไปคุยกับรูเบนอโมริมโค้ชของ Sporting Lisbon นะครับหวังเอามาแทนที่เทนฮากโดยการพูดคุยเบื้องต้นนะครับแม้ว่าจะยังไม่บรรลุข้อตกลงกันนะยังไม่ได้ว่าตกลงกันได้แต่อโมริมค่อนข้างเปิดใจ เปิดใจเปิดโอกาสในการไปคุมแมนยูไนเต็ดมากๆนี่ถือเป็นครั้งที่อาจจะเป็นไปได้มากที่สุดที่เขาอาจจะอำลาลิสบอนนะครับซึ่งหากตกลงกับแมนยูได้ นะ ก็คือแมนยูอ่ะ ก็พร้อมที่จะจ่าย แปดจุดสาม ล้านปอนด์ทันทีคือถ้าตกลงสัญญาส่วนตัวอะไรกันได้นะแมนยูไม่มีปัญหาอยู่แล้วไอ้ค่าฉีกสัญญา แปดจุดสาม ล้านปอนด์พร้อมจ่ายพร้อมฉีก ข้อมูลเพิ่มเติมจากคริสวีเลอร์นะครับบอกว่าจริงๆเนี่ยแมนยูมีสี่ตัวเลือกนะ ที่พวกเขาเล็งๆแล้วก็พยายามคุยอยู่แต่ว่า อ่ะอโมริมเนี่ยดูเหมือนตอนนี้จะเป็นเป้าหนึ่งแล้วแล้วก็น่าจะเอาคนนี้แหละดูทรงแล้วนะแต่ว่าก่อนอันนี้จริงๆมีไปคุยกับคนนี้ฮะ มีไปคุยกับชาบีเอนันเดสครับที่กำลังว่างงานอยู่นะครับแต่ว่าคุยไปคุยมาคือไม่ใช่ว่า ชาบีไม่สนใจนะชาบีก็สนใจแหละแต่ชาบีบอกเหตุผลที่ขอปฏิเสธก็คือไม่อยากมาคุมทีมกลางซีซั่นนะคุยกับ โอมาเบรดา ซี อี โอ ของแมนยูนะชาบีก็แจ้งว่าไม่อยากมาคุมกลางซีซั่นเสี่ยงไป ไม่ไปดีกว่าก็ปฏิเสธทีนี้มันยังมีชื่อของคีแรนแมคเคนนาแล้วก็แกรมพอตเตอร์ด้วยที่สนใจแต่สุดท้าย แมนยูน่าจะล็อกไปที่รูเบนอโมริมนะฮะ ส่วนเบนเจคอบอ่าเสริมเบนเจคอบบอกว่านี่คือเบนเจคอบคนเดียวเลยนะที่บอกว่าตกลงทางวาจากับอโมริมแล้วคือเบนเจคอบออกตัวแรงที่สุดเลย ในขณะที่สื่อโปรตุเกสอย่างเอโบราบอกว่าแมนยูเนี่ยได้ยื่นสัญญาให้พิจารณาไปสามปีครับแล้วก็ค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ล้านยูโรต่อปีนะลิสบอนก็มีการมองหาตัวเลือกรองไว้แล้วก็คือ ถ้าเกิดเสียอโมริมจริงลิสบอนจะไปเอาคนที่ชื่อว่าชูอัลเปเรล่ามาคุมทีมแทนนะครับแล้วก็สื่อโปรตุเกสเจ้านี้เชื่อว่าจะปิดดีลในเร็วๆนี้ ด้านอโมริมโดนสื่อถามนะครับนะเมื่อวันจันทร์เนี่ย สื่อก็ถามนะคุณมีข่าวกับแมนยูนะยังไงเขาบอกว่าผมไม่ขอพูดถึงเรื่องอนาคตนะ พูดขอพูดถึงแต่ปัจจุบันภูมิใจในการคุมลิสบอนมากๆซึ่งดูทรงแล้วไอการเบี่ยงประเด็นพูดเรื่องอนาคตเนี่ยน่าจะ น่าจะคุยกับแมนยูอยู่จริงๆนะครับอโมริมอย่างที่เราทราบกันก็สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ก็เดี๋ยวดูกันครับว่าสุดท้ายแมนยูจะปิดดีลกับอโมริมได้จริงหรือไม่ นะครับส่วนในโลกออนไลน์ก็เริ่มมีทำแล้วครับว่าถ้าอโมริมมาจริงๆนะแฟนแมนยูเขาก็เริ่มทำแล้วว่าในระบบ อ่าสี่ สาม สี่ สอง หนึ่ง ซึ่งเป็นระบบเก่งที่อโมริมใช้กับลิสบอนเนี่ยถ้ามาแมนยูจะเล่นแบบนี้ประมาณนี้นะอ่าคร่าวๆเพื่อนๆก็หยุดภาพดูกันเอาเองผมอาจจะไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับ อืมก็ว่ากันไปอ่ะเพื่อนๆแฟนแมนยู มีดูอยู่บ้างไหมอาจจะมีแมนยูแฟนแมนยูหลุดมาดูช่องผมบ้างอ่ะแต่ที่แน่ๆช่องผมแฟนลิเวอร์พูลเกินกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะรู้สึกยังไงก็ลองแสดงความเห็นเข้ามาได้ เรื่องราวของบัลลงดอร์ครับเมื่อวานนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวใหญ่ครับแล้วก็มีการพลิกความคาดหมายคือ ราวๆเกือบๆหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ย สื่อสเปนเคยรายงานกันตลอดเลยว่าเฮ้ยมันมีหลุดออกมาว่าวินิซิอุสได้วินิซิอุสได้น่าจะเป็นวินิซิอุสจูเนียร์ได้นู่นนี่นั่นแต่ในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเริ่มมีหลุดมาว่าเฮ้ยมันไม่ใช่วินิซิอุสมันเป็นโรดี้ได้ และพอไปงานประกาศรางวัลจริงๆครับเป็นโรดี้ที่ได้ครับ เป็นโรดี้ที่ปาดวินิซิอุสได้แล้วจริงๆอ่ะมันมีมันมีกลิ่นมาแล้วตั้งแต่ตอนก่อนถึงงานประกาศรางวัลเมื่อช่วงประมาณเที่ยงคืนอ่ะ ช่วงค่ำๆเนี่ยมันเริ่มมีข่าวแล้วว่าวินิซิอุสจะไม่เดินทางไปที่ฝรั่งเศสในงานประกาศรางวัลบัลลงดอร์เพราะเหมือนรู้แล้วว่าตัวเองไม่ได้ เขารู้กันก่อนนะเนี่ยก็ทำให้กลายเป็นโรดี้ที่ได้ส่วนรางวัลหญิงเนี่ยก็เป็น ไอตาน่าบอนมาตินะครับของบาร์เซโลนานะฮะก็เป็นสเปนสเปนคู่เลยนะสองคนนี้ก็สเปนได้ทั้งหญิงทั้งชายนะ เออทั้งบอลมาติแล้วก็โรดี้นะไปแบบกระเพกด้วยนะฮะยังผ่าตัดเข่ายังเดินไม่ได้ต้องเอาไม้เท้าไปด้วยสรุปรางวัลก็จะคร่าวๆนะฮะโรดี้รางวัลฝั่งชายไอตาน่าบอลมาติฝั่งหญิงรามินยามาลก็ได้โคปาโทฟี่ก็เป็นแบบเหมือนบัลลงดอร์เด็กอะบัลลงดอร์ดาวรุ่ง โอ้โหสเปนเหมาหมดเลยนะส่วนผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูบัลลงดอร์สำหรับผู้รักษาประตูเป็นเอมิลิโนมาร์ติเนสนะก็ได้แชมป์ยูโรกับทางทีมชาติอาร์เจนตินา แล้วก็รางวัลดาวยิงสูงสุดก็จะเป็นพวกเคนกับเอ็มบัปเป้อะไรพวกนี้เอาที่เรารู้จักแล้วกันนะ Club of the Year เป็นมาดริด อืม Coach of the Year เป็นอันเชลติ อ่าทีมหญิงยอดเยี่ยมประจำปีก็เป็นบาร์ซ่าหญิงอ่ะก็ว่ากันไปเอาแค่ประมาณนี้แล้วกัน แต่ว่าสีสันมีนักเตะลิเวอร์พูลหนึ่งคนที่เดินทางไปเมื่อคืนนี้คือแต่เป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลเป็นนักเตะลิเวอร์พูลที่ไม่ได้อยู่ลิเวอร์พูลตอนนี้นะ ก็ไปยืมตัวกับบาเลนเซียนั่นก็คือจอร์จี้มาบาราชิวิลี่นะครับเมื่อคืนนี้เขาควงภรรยาครับ ผมขออนุญาตปิดนี่ก่อน เขาควงภรรยาครับไปงานประกาศรางวัลที่ฝรั่งเศสด้วยนะครับที่บัลลงดอร์ อ่า ภรรยาเขาน่าจะท้องเนี่ยผมดูจากตรงบริเวณหน้าท้องที่โตออกมาเนี่ย ภรรยาเขาสวยมากเลยนะผมลอง search ดูเป็นนางแบบแต่ว่าพอท้องโตอย่างเงี้ยแสดงว่าอันนี้ท้องแล้วล่ะนะครับ น่าจะกำลังมีลูกในอีกไม่ช้านะฮะนี่สวยนะฮะภรรยาเขาสวยมากภรรยาเขาชื่อว่า เอเลเน่เอสปีทาวิลลี่นะฮะอ่าวิลลี่วิลลี่เหมือนกันเนี่ยแสดงว่าเป็นคนจอร์เจียเหมือนกันแน่นอนนะครับเป็นนางแบบนะฮะ ก็ทุกก็ในส่วนของรางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยม หรือว่าผู้ยาชินโทฟี่หรือว่า ผู้รักษาประตูบัลลงดอร์อ่ะบัลลงดอร์ของผู้รักษาประตูเนี่ย เจ็ดแปดคนที่เข้าชิงอ่ะมีชื่อของมามาดาชิวิลี่ด้วย นั่นแปลว่าอะไรฮะ นั่นแปลว่า มันบอกมันบ่งบอกถึงผลงานในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาของมามาดาชิวิลี่นะทั้งๆที่ไม่ได้อยู่ทีมใหญ่ อยู่ทีมอย่างบาเลนเซียที่ปีที่แล้วรอดตกชั้น ปีนี้ก็จะตกชั้นแหละไม่รู้ละแต่เซฟกระจายคือถ้าไม่ได้มามาดาชิวิลี่หนักกว่านี้พูดแบบนี้แล้วกันนะครับ อ่า แล้วก็อยู่กับทีมชาติที่ไม่ใช่ชาติใหญ่อยู่อย่างจอร์เจียแต่คุณเป็นหนึ่งใน เจ็ดแปด คนที่ได้ลุ้นบัลลงดอร์ของผู้รักษาประตูแม้ว่าสุดท้ายจะไม่ได้ก็ตามมันบ่งบอกถึงอะไรครับบ่งบอกถึงคุณภาพใช่ไหมฮะแล้วก็ ผมเห็นโลกออนไลน์ก็มีการคอมเมนต์กันเหมือนกันว่าเอ้ยเราเคยผ่านยุคคาริอุส ยุคมิโอเล่ ยุคแบสโจนยุคแดนนี่วอร์ดแบบโอ้โหผู้รักษาประตูเราแต่ละคน อย่าว่าแต่มือหนึ่งเลยเอ้ยอย่าว่าแต่มือสองเลยมือหนึ่งยังไว้ใจไม่ได้แต่มาปัจจุบันเรามีอาริซงเบเกอร์ที่เคยกวาดรางวัลพวกนี้มาหมดแล้ว ทั้งรางวัลส่งตัวรางวัล ทีมอะไรก็ตามอาริซงเขาได้มาหมดแล้ว ไอ้ บัลลงดอร์ผู้รักษาประตูเนี่ยอาริซงก็ได้มาแล้วใช่ไหมล่ะ ทีเนี้ยแต่ว่าอันนี้ก็คือดีที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรลิเวอร์พูลเราอยู่แล้ว มีเคเลเฮอร์ลูกหมีที่เราก็พูดกันว่าเฮ้ยไว้ใจได้ไว้ใจได้สุดๆไม่รู้ล่ะปีหน้าย้ายไม่ย้ายแต่ว่า เคเลเฮอร์ก็ไว้ใจได้สุดแล้วก็มาบาราชิวิลี่ ผู้มีดีกรีได้เข้าชิงอะไรแบบนี้มันก็ ฝีมือไม่ธรรมดานะ มันกลายเป็นว่านี่คือมันคือยุคทองของผู้รักษาประตูลิเวอร์พูลเลยนะ เออปีหน้าน่าจะแย่งตำแหน่งกันเดือดเลยนะฮะ ส่วนเรื่องราวของเทรนต์อาร์โนครับแล้วก็เป็นความเห็นจากทางเจมี่คาราเกอร์นะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับร้านอาหารจีนติ่งไท้ฝูนะครับร้านอาหารจีนพื้นบ้านเซี่ยงไฮ้เสฉวนนะครับมีเมนูกว่าห้าสิบเมนูเมนูเด็ดเสี่ยวหลงเปาน้ำซุปหอมอร่อยแป้งบางบอกเลยของดีบอกต่อนะแล้วก็ ใครที่สนใจถึงสิ้นเดือนนะใกล้จะถึงสิ้นเดือนแล้วสำหรับโปรนี้ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพวกเมนูเกี๊ยวนะครับเมนูซี่โครงหมูน้ำแดงซุปเสฉวนพวกนี้ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปนั่งกินที่ร้านได้เลยนะครับตามสาขาที่เห็นในภาพนี้นะครับลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สั่งมากินบ้างนะครับแอปพลิเคชัน Grab หรือแอปพลิเคชัน ไลน์ แมน นะครับสั่งมากินบ้างก็ได้นะครับในกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลใกล้ๆ โอเคฝากไว้ด้วยนะจ๊ะผู้สนับสนุนใจดีช่องโคตรแอ็ค มาดูกันที่เจมี่คาราเกอร์ครับ คาราเกอร์เนี่ยแสดงความเห็นถึงเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของอาร์โนก่อนย้อนความนิดนึงอาร์โนเพิ่งพูดว่าเขาอยากได้บัลลงดอร์ อาร์โนเพิ่งบอกสื่อเนี่ยเหมือนเหมือนมันจะมีป้ายให้เลือกว่าระหว่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์บอลโลกแล้วก็บัลลงดอร์ เหมือนเทรนต์น่าจะเลือกบัลลงดอร์แล้วเทรนต์บอกว่าผมอยากเป็นแบ็คขวาคนแรกในประวัติศาสตร์ที่คว้าบัลลงดอร์ได้ คาราเกอร์ก็แสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าการที่เทรนต์บอกว่าอยากได้บัลลงดอร์เนี่ย ไม่ใช่เรื่องผิดมันเป็นเรื่องของคนที่สร้างแรงบันดาลใจมีมีความทะเยอทะยานนะแต่แวบแรกที่ผมอ่านบทสัมภาษณ์ของเขาผมคิดว่าเขาไม่มีทางได้บัลลงดอร์ในฐานะแบ็คขวากับลิเวอร์พูลแน่ๆ โดยปกติแล้ว ผู้เล่นที่จะได้บัลลงดอร์หรือเป็นผู้ชนะบัลลงดอร์เนี่ยมักจะเล่นไม่บาร์ซ่าก็เรอัลมาดริดเป็นซะส่วนใหญ่ นะ ดังนั้นเนี่ย ผมก็เลยรู้สึกว่าการที่พิธีกรถามแบบนั้นแล้วเขาเลือกบัลลงดอร์เนี่ย มันอาจจะแปลกนิดหน่อยแต่มันเป็นสิทธิ์ของเขาในการที่เขาจะตั้งเป้าหมายอะไรของเขาก็ตามแต่ แต่อย่างที่บอกแวบแรกคือโอ้โหพูดแบบนี้มันมีมาดริดทีมเดียวแล้วล่ะ ที่จะสานฝันอันนั้นของคุณได้นะฮะเออก็เป็นหนึ่งในจุดที่คาร่าเขาก็ตั้งข้อสงสัยจากบทสัมภาษณ์แต่จริงๆนะอันนี้ก็เป็นความเห็นหนึ่งจากคาร่าซึ่งก็เป็นมุมที่น่าสนใจแต่ว่า ผมว่ามันก็แค่ได้มานั่งคุยนั่งวิเคราะห์กันอะแต่ใจเราไม่มีทางรู้แล้วก็การคุยสัญญาในเบื้องหลังก็ยังดำเนินการต่อนะครับเราก็อย่าเพิ่งไป ตำหนิติติงอะไรเทนมากมายจนวันที่เขาไม่ต่อจริงๆก่อนแล้วเพื่อนๆอยากจะว่าอะไรเขาก็ผมก็คงห้ามไม่ได้แต่ถ้าถ้าถามผมต่อให้เขาไปมาดริดผมก็ไม่ว่าเขาเพราะอะไรเขาก็ทำให้เรามาเยอะมากแล้วถ้าเขาจะไปมันก็เรื่องของเขาอะ เออมันมันก็ไม่ไม่ได้ว่าจากไปโดยที่ ทิ้งกันกลางคันซะหน่อยนี่แบบอย่างน้อยอยู่จนจบสัญญาแล้วก็ย้ายแอกย้ายก็โอเค แต่ว่าผมยังเชื่อลึกๆว่าเทรนต์จะต่อสัญญาเดี๋ยวมารอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆแล้วก็เขาดูจากบทสัมภาษณ์เนี่ยตัวเดียวกันเนี่ยเขาก็เพิ่งพูดว่า ตอนที่ผมอายุหกขวบ ผมฝันมาตลอดว่าผมจะเล่นให้กับลิเวอร์พูลอ่าเป็นเด็กท้องถิ่นไง แล้วก็ moment ที่ผมได้ประเดิม ได้เล่นนัดแรกในชุดใหญ่กับลิเวอร์พูลเนี่ยต่อให้ผมลงไปเล่นนาทีเดียวแล้วผมเจ็บ ผมก็จะรู้สึกว่าไม่มีใครเอาความรู้สึกดีๆนี้ไปจากผมได้ เพราะว่ามันคือความฝันของผมแล้วมันเป็นจริงแล้วก็คือการได้เล่นให้กับลิเวอร์พูล ผมก็ยังเชื่อว่าเขายังใจเขาอะอย่างที่สื่ออย่างที่โรมาโน่บอกอย่างที่อะไรบอกจำได้ไหมโรมาโน่ก็บอกว่า ใจเขาอะเลือกลิเวอร์พูลก่อนอันดับแรก แต่ถ้าคุยกันไม่ได้ก็ค่อยไปมาดริดถ้าตกลงกันไม่ได้ก็ค่อยไปมาดริด มันก็เส้นทางนักฟุตบอลก็แบบนั้น วันนี้มีข่าวลือเพิ่มเติมครับว่าถ้าลิเวอร์พูลรั้งเทนต์ไม่ได้เสียเทนต์ในอนาคต ก็อาจจะก็เริ่มมีหลายชื่อโผล่มาแล้วเนาะแบ็คขวามีเจเรมี่ฟิมปงมีคนนั้นคนนี้ล่าสุดมีชื่อใหม่โผล่เข้ามาคนนี้เขาชื่อว่า อามาเดดิส เป็นแบ็ควัย ยี่สิบสอง ปีทีมชาติบอสเนียแอนด์เฮเซโกวีนานะครับทีมชาติบอสเนียเนี่ย อยู่กับสโมสรปัจจุบันคือเรดบูลซาบวกในออสเตรียก็ทีมในปัจจุบันที่เป๊ปไรเดอร์คุมอยู่นะอ่า ล่าสุดคอชออฟไซด์บอกว่าลิเวอร์พูลเล็งแบ็คขวาคนนี้มาแทนเทนถ้าเกิดล้างเทนไม่ได้ ผมไม่เคยเห็นฝีเท้าครับและผมไม่สามารถวิเคราะห์ใดๆได้แค่แค่นำชื่อมาบอกกล่าวเฉยๆแต่ว่าดูจากสื่อที่เป็นคอชออฟไซด์ก็ยังต้องกรองครับสื่อเจ้านี้ยังไม่ใช่สื่อระดับท็อปครับ ส่วนมูเรโรเนี่ยเราเคยเป็นข่าวมาทีนึงแล้วแบ็คขวาอ่าเซนเตอร์แบ็คคนนี้ถนัดเท้าซ้ายด้วยของ Nottingham Forest นะครับ ล่าสุดเนี่ยทีมทอล์กก็บอกว่าลิเวอร์พูลยังคงจับตาดูแล้วก็พิจารณาอย่างซีเรียสเลยคนนี้ นะว่าแบบ อยากได้มาร่วมทีมในอนาคตและอาจจะถ้าเกิดล้างฟันได้ไม่ได้ก็อาจจะเอามูริโล จริงไม่จริงไม่รู้ครับแต่มันไม่ได้เป็นข่าวครั้งแรกเป็นข่าวมาหลายครั้งแล้วแล้วก็ทางทีมทอล์กก็ยังคงรายงานอย่างต่อเนื่องว่าลิเวอร์พูลยังสนใจอยู่ สีสันอันนี้ครับทิ้งท้ายกันหน่อยครับเรื่องราวของโดมินิกโซบอสไลน์นะครับก็ เป็นเรื่องราวของโกนาเต้ต้องพูดคำนี้มากกว่า คือจำได้ไหมเมื่อหลายวันก่อนตอนที่เราชนะไลซิกมาแล้วผมเอาอันนี้มาเปิดให้ดูว่าเนี่ยโซโบมาคอมเมนต์เอ้ยโซโบได้รางวัลเนี้ย ไอเป็นกระทิงเนี่ยรางวัลกระทิงของเรดบูลเนี่ย แล้วโกนาเต้ก็มาคอมเมนต์แบบจุดๆๆอารมณ์แบบเหมือนน้อยใจว่าเฮ้ยลืมผมเหรอผมก็เคยอยู่เลดผมก็เคยอยู่ไลซิกอ่ะทำไมให้โซโบคนเดียวไม่ให้ผมอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ทีเนี้ยโกนาเต้เพิ่งโพสต์ล่าสุดเลยเหมือนเป็นการแอบแอบแซะแอบแอบแซวหรืออาจจะแค่ขำๆก็ไม่รู้นะโพสต์ใน ไอ จี ตัวเองเนี่ยเป็นภาพนี้เป็นเป็นวันที่เราเอาชนะไลซิกเลยที่สนามไลซิก ถือเสื้อลิเวอร์พูลซึ่งเป็นเสื้อสกรีนโกนาเต้มาหลายตัว และเอามาให้กับแฟนบอล ไลซิก อันนี้ให้แฟนบอลไลซิกนะ หลายคนเลยเนี่ย เห็นไหม และเขาก็พิมพ์แคปชั่นครับโกนาเต้พิมพ์แคปชั่นว่า ไลซิก forgot me ไลซิกลืมผมแล้ว but I don't forget them แต่ผมไม่มีวันลืมพวกเขา It's all love ผมมันมันมันเต็มไปด้วยความรักอะไรแบบนี้นะ <laughs> ไม่รู้ว่าแซะหรือว่าแค่ขำๆก็ไม่รู้นะแต่ที่แน่ๆเอาวันนั้นเอาเสื้อมาแจกแฟนบอลไลซิกเพียบเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยให้ดูฮะ อ่าปุ๊บโยนไปสี่ห้าตัวเหมือนกันอ่ะ มีเด็กคนหนึ่งได้ด้วยฮะ อืมโยนเนี่ยโอ้ นี่เด็กเด็กแฟนบอลไลซิกได้ด้วยเห็นไหม แหม ไม่รู้ไลซิกจะเห็นอันนี้หรือเปล่านะแต่ถ้าไลซิกเห็นก็อาจจะสะดุ้งเหมือนกันอ่ะอาจจะต้องมี ทำไอ้ ไอ้ถ้วย ถ้วยกระทิงแดงเนี่ยนะฮะส่งตรงมาให้โกนาเต้ย้อนหลังหน่อยนะฮะโกนาเต้จะได้ไม่น้อยใจนะครับช่วงหลังถ้วยกระทิงก็ไม่ได้ Man of the Match ก็ไม่ค่อยได้นะครับอ่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันให้หน่อยนะครับแล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารและสดต่างๆสามารถกดสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้อีกหนึ่งช่องทางหรือกดส่ง donate Super Chat Super Sticker ก็ได้นะครับวันนี้หมดเวลาลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย